Q TAYMEE นะครับ และที่อยู่บนคอผมนี่คือ headphone นะครับจาก Edifier ครับ รุ่น ดับเบิลยู แปด สอง ศูนย์ NB Plus ครับ แน่นอนครับว่าเอามารีวิวกันทั้งทีตัวนี้ต้องไม่ธรรมดามีความน่าสนใจนะครับ เรียกว่ารูปร่างหน้าตาดีไซน์ต่างๆก็สวยแล้วนะครับ มากับฟีเจอร์อีกทั้งการฟังเพลงเล่นเกมนะครับ แล้วก็มีการตัดเสียงรบกวนด้วย และที่สำคัญสามารถฟัง High Res ได้นะครับ ทั้งแบบไร้สายแล้วก็มีสายด้วยครับและอีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็นประเด็นหลักก็คือราคาเนี่ยเขาปรับตัวลงมาแล้วด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเราไปรีวิวกัน แอบมาบอกก่อนนะครับว่าท้ายคลิปคิวมีโค้ดไว้ลดพิเศษทางการซื้อออนไลน์มาฝากกันด้วยครับ ก่อนจะไปดูฟีเจอร์การดูเรื่องของรูปร่างกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าขาวสวย คือมันไม่ได้ขาวจั๊วนะ มันเป็นขาวขาวครีมครีมนะครับ แล้วก็ตัดกับเจ้าตัวเหมือนตัวรองหูนิ่มๆเนี่ยเป็นสีออกครีมครีมแต่ว่าเข้มๆขึ้นมาหน่อยนะครับ เรียกว่าสวยเลยนะฮะ แล้วก็มีโลโก้ Edifier ตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าใส่สบายมากๆนะครับ ด้วยเจ้าตัวโฟมนิ่มๆตัวนี้เนี่ย เนี่ยใส่เข้าไปมันจะแบบว่ารองรับหูเราพอดีนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าฟองน้ำตรงนี้นะครับ มันคืนตัวดีมากเลยนะ กดปุ๊บก็คืนตัวปั๊บเลยนะครับ นี่เลย โอ้โหเขาใช้ของดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีด้านบนด้วยนะครับที่เป็นนิ่มๆนะฮะ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ในเรื่องของการสวมใส่นะฮะ แล้วก็ยังปรับระดับได้อีกนะสำหรับใครที่แบบอาจจะหัวใหญ่อะผมก็หัวใหญ่นิดนึงต้องปรับนิดนึงนะครับนี่เลยนะครับ ก็จะทำให้สวมใส่สบายสุดๆ แล้วก็น้ำหนักนี่เรียกว่าไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับกำลังพอดีเลย ในความรู้สึกผมก็คือมันเหมือนเป็นอ c เซสซอรีที่ประดับได้ด้วยนะครับ นอกจากที่เราจะแบบสวมใส่เดินอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย เวลาเราไม่ได้ใส่แล้วคล้องที่คอไว้เนี่ยมันเหมือนเป็นอ c เซสซอรีตัวหนึ่งเหมือนตัวละครแบบการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็เท่ๆดี ตัวฟังเองก็จะมีบอกนะครับว่าข้างไหนข้างซ้ายก็จะเป็นตัว L นะครับ ข้างไหนข้างขวาเป็นตัว R ฮะรวมไปถึงมีปุ่มในการควบคุมนะครับ ในการเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่มตัว M เนี่ยเป็นปุ่มไว้เปลี่ยน ฟังก์ชันการทำงานครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C ด้วย เจ้าปุ่ม power นะครับ นอกจากจะกดค้างไว้เปิดเครื่องแล้วก็ปิดเครื่องแล้วเนี่ย คุณยังสามารถใช้ในการหยุดเพลงชั่วคราวแล้วก็เล่นเพลงได้ด้วยครับ ในการใช้งานก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Edifier Connect นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยครับ เพื่อมาใช้งานในการปรับค่าต่างๆของเจ้าหูฟังได้ครับ อย่างที่บอกครับว่าตัวนี้น่าสนใจตรงที่ว่าสามารถรองรับ High Res นะครับ หรือว่า Codec แอล แด ซี นะครับ ทั้งแบบไร้สายแล้วก็เสียบสายได้ด้วยนะฮะแถมที่สำคัญเนี่ยในออปชันของเขาครับ คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้แสดงผลที่เน้นคุณภาพนะครับ ก็เลือกไปที่ เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ครับ หรืออีกออปชันหนึ่งก็คือให้เสียง balance ครับ แล้วก็ไปเน้นที่คุณภาพการเชื่อมต่อด้วย ก็จะเป็น sampling rate of สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ทับ สี่สิบ สี่จุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นั่นเองครับ option นี้มากับ Active Noise Cancelling ด้วยนะครับ ตัดเสียงรบกวนภายนอกอยู่ที่ลบ สี่สิบสาม เดซิเบลเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็ให้เสียงที่เรียกว่าเงียบเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวนี้มันเงียบอยู่แล้วในระดับหนึ่งที่เวลามันคุมหูเรานะครับ แล้วพอเปิด Active Noise Cancelling อีกก็เรียกว่าโอ้โหเงียบสงบเหมือนแบบว่าอยู่ในโลกส่วนตัวเลยทีเดียว รวมไปถึงยังมีโหมด Ambient Sound นะครับ หรือว่าเปิดไมค์ครับให้เราได้ยินเสียงรอบข้างได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเวลาอยู่ข้างนอกด้วยนะครับ เจ้าตัว Ambient Sound เองเนี่ยคุณสามารถปรับไมโครโฟนให้ดังมากขึ้นได้ด้วยนะครับ หรือว่าเบาลงได้ด้วยครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนโหมดนี้ได้ในแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเอง หรือว่าใช้ปุ่มตัว M บน headphone ครับในการสลับโหมดนะครับ ซึ่งก็สลับได้ สาม โหมดเลยก็คืออันแรกก็คือ Active Noise Cancellation นะครับ อันที่ สอง ก็คือ Ambient Sound แล้วก็อันที่ สาม ก็คือปิดโหมดทั้งหมดเป็นแบบธรรมดานั่นเองครับ คือตัวนี้สามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ และเขาก็มีระบบการตัดเสียงรบกวนสภาพแวดล้อมเครือข่ายประสาทลึกนะครับ โอ้โหชื่อแบบยิ่งใหญ่มาก ซึ่งมันก็สามารถตัดเสียงรบกวนรอบๆของเราเนี่ยทำให้เราสามารถคุยโทรศัพท์ได้อย่างชัดเจน คือชัดจริงๆนะครับ เหมือนกับว่าเราคุยอยู่ข้างหน้านี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากตรงจุดนี้ครับสำหรับสายเกมเองก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเขามีโหมดเกมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การ delay ของภาพและเสียงนั้นลดลงครับ และลดลงมาได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด วินาทีเท่านั้นครับ เรียกว่าไม่ถึงวิเลยเป็นเสี้ยววิเท่านั้นครับ ในเรื่องการใช้งานเนื่องจากเป็น headphone ก็เลยใส่แบตได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ถึง สี่สิบเก้า ชั่วโมงสูงสุดครับ อันนี้คือปิด Active Noise Cancellation นะครับ แล้วก็ได้ถึง สามสิบสาม ชั่วโมง ถ้าคุณเปิด Noise Cancellation ก็ยังใช้งานได้ยาวนานอยู่ดีครับ เรียกว่าเกิน หนึ่ง วันไปเลย แต่ที่น่าสนใจด้วยก็คือคุณชาร์จเพียงแค่ สิบ นาทีเนี่ย คุณจะได้การใช้งานกลับมาถึง เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยครับ และเจ้าตัวนี้มากับ Composite Diaphragm ที่ชุบไทเทเนียมครับ ขนาดใหญ่เลย สี่สิบ มิลลิเมตรครับ ต้องบอกเลยว่าให้เสียงดี แล้วก็อย่างที่บอกครับว่ารองรับ codec แอล แด ซี ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งให้เสียงดีกว่า Bluetooth headphone ทั่วไปเนี่ยถึง สาม เท่าเลยครับ สามารถปรับ อี คิว ได้นะครับ มีให้เลือก สี่ แบบด้วยกันก็คือ Classic Pop Classical แล้วก็ Rock นั่นเองครับ
Baby 쉽지 않아 anyway 생각대로 everyday 고민 고민 Cool with you 너랑 Cool with you 그래서 Don't you go falling in love. Trust me, she's not the one. 'Cause I'm too spicy for your heart. Bring the fire alarm. 심장을 파고들어 너.
ในย่านโทนเสียงต้องบอกว่าเสียงกลางทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เสียงลงเสียงร้องก็คือชัดเจนใสแจ๋วเลยนะครับ ส่วนเสียงสูงก็ทำได้ดีพอประมาณแต่ยังแบบว่าไม่สุดนะครับ รวมไปถึงในโทนต่ำก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ เบสก็หนักดีแต่ว่า character ของเบสเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นลูกๆนะครับ ใครที่ชอบแบบว่า เบสมาเป็นลูกๆแบบตุบๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่นะฮะแต่ว่ามาเป็นเบสที่แบบดีแล้วก็ฟังสบายนั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบแนวแบบเออฟังเรื่อยๆสบายๆนะฮะตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจก็อย่าง Soothing Sound นะครับจะเป็น list เสียงที่ทำให้คุณผ่อนคลายได้มีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับเสียงป่าเสียงฝนเสียงน้ำไหลเสียงสัตว์ต่างๆรวมไปถึงเสียงสังเคราะห์นะครับทั้งหมดที่จะช่วยให้คุณอาจจะแบบนอนหลับดีขึ้นนะครับหรือว่าผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็มีประโยชน์มากๆเลยมีการฝังแผงควบคุมเข้าไปที่ notification เลยนะครับอันนี้ทำให้คุณสามารถปรับพวกโปรไฟล์เสียง อี คิว นะครับหรือว่าเปิดปิดการตัดเสียงรบกวนได้อย่างรวดเร็วด้วยหรือจะฝังเป็น widget ไว้ที่หน้า home ก็ได้นะครับก็ใช้ความสามารถเดียวกันในการปรับโปรไฟล์เสียงแล้วก็เปิดปิดตัดเสียงรบกวนนั่นเองครับสามารถตั้งเวลาปิดเครื่องได้ในแอปพลิเคชันนะครับสูงสุดที่สามชั่วโมงครับเผื่อใครที่ใส่เดินทางนานๆเนี่ยอยากจะให้มันปิดตอนไหนก็ตั้งเวลาที่คุณชอบได้เลยในเรื่องของราคาครับค่าตัวดั้งเดิมของเขาคือ สามพันสองร้อย บาทครับแต่ตอนนี้เหลือเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับและวันนี้คิวมีโค้ดส่วนลดพิเศษจากร้านค้าโรงงานโดยตรงนะครับแถมได้การส่งฟรีที่ศูนย์บาทด้วยอันแรกคือทาง SHOPEE นะครับโค้ดตามนี้เลยครับลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อซื้อขั้นต่ำ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดเพิ่มอีกสามร้อย บาทครับและอันต่อไปคือ Lazada นั่นเองนะครับซื้อขั้นต่ำ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดเพิ่มสามร้อย บาทครับสามารถเก็บโค้ดได้ที่ลิงก์ในแคปชั่นเลยครับเรียกว่าคุ้มสุดคุ้มจริงๆนะครับหลังจากที่ปรับราคาลงมาจากปกติแล้วคุณยังสามารถใส่โค้ดเพื่อลดเพิ่มอีกสามร้อย บาทได้อีกเพราะฉะนั้นแปดแปดนี้ต้องกดแล้วนะครับโอ้โหไม่กดเสียดายแย่เลยครับกับ headphone Edifier W แปดสองศูนย์ NB Plus ตัวนี้ครับที่เรียกว่าฟังเพลงก็ได้เล่นเกมก็ดีดูหนังก็ได้นะครับแถมให้เสียงที่ดังดีแล้วก็แบตเตอรี่อึดมีการตัดเสียงรบกวนนะครับรวมไปถึง Ambient Sound ที่สามารถฟังเสียงรอบๆได้อีกด้วยนะครับคุยโทรศัพท์ก็ชัดสุดๆเลยครับโอ้โหความสามารถแน่นขนาดนี้ราคาลงมาขนาดนี้ไม่กดไม่ได้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเจอ Q TAYMEE ใหม่ครับจะมีอะไรมานำเสนอกันอีกนะครับของดีๆหรือว่าอะไรใหม่ๆน่าสนใจติดตามได้ครับตอนนี้ไปฟังเพลงก่อนดีกว่าครับเจอกันไปแล้วสวัสดีครับ